อยู่ตรงกลางเลย
นี่ครับกว่าเราจะได้ไปทอดแห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเย็น
เอาไป นักทุเรศอย่างนี้ เอาไป ไป
โอ้โห
ไป มึงทำอะไรกันวะ เอาไป
โอ้
เอา นิดเดียว นิดเดียว
เฮ้ยไม้เบิร์ด ติดไม้ข้างหน้าไง
ไอ้ติด
ยังไง
ติดติดติด
เล่นบวยเข้าไปไง
ไอ้เหี้ยมึงขนาดนี้นะมึงต้องขอแล้ว
ก็ก็บอกไอ้เมย์
ขอ
ไม่ต้องขอแล้วอี
ตั้งหนัก
ก็บอกไอ้เมย์เมย์
ตดมาสิบทีแล้วขออนุญาตกูเฉย เอาเต็มที่เลย
ไอ้ยังหมดแรงดึกเลย หมดแรงดึกเลย
ขำตัวเอง
ดูเถอะ
อุ้ย ตกใจหมดเลย
เจออะไร
บายอุ้ยใหญ่ขึ้นเว้ย
นะ
ต้นต้องมาแล้วใหญ่ขึ้นเรื่อยๆว่ะต้น
เขาบอกว่าตดเรียกปลาไว้พี่
ต้นเลี้ยงปลาไอ้สัส
พี่ต้นตดเรียกปลาเหรอเฮ้ยไอ้เหี้ย
หนูไลฟ์สดมาอย่างนี้เลยนะกดเล็กว่า
เออ
เออตอนเล็กปลานะ
เออใช่
เอาเอากล้องไปใกล้ใกล้ตูดเลยนะอ้าว
เอาคำคำตัวเองไอ้สัส
แม่งขำกับกูกูวางอีกครับตดตรงนั้น
เอาโกโกวากูอีกโกโกวากูเขาขำแล้วนะ
หมดแรงเลย นั่นไงมาแล้วเห็นตัวอะไรไหมเนี่ย มาอย่างเงี้ยเอาต้นเก็บปลาก่อน
เต่าไอ้ที่มีเต่าด้วย
เต่า
เต่าตัวเบลอเลย
นั่นไงตรงตีนพี่ต้นอ่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้วยกอ่ะ
เอาเอาตรงนี้ก่อนนะมึงก่อนนะ ตรงนี้ตรงนี้ทีพี่ต้นหน้าหน้าวางง่ายเลยว่ะ
ได้ปลานะครับ
เอาเต่าเอาเอานี่ก่อน
เฮ้ยเบิร์ดดูปลาดูเต่านี่เลขอะไร
เต่าเต่าเต่าเอาเต่ามาดูหน่อยเรียกอะไร
ต้นเก็บปลาก่อน
มันจะเต่าเลย
ปลาอ้วนวะ
โอ้
เต่าเต่า
เลขอะไรครับท่านผู้ชม เลขอะไรนะครับ
เรียกอะไรเอ่ย
ให้ดูนะ
เกาจูนี่เกาจูนี่
เออเกาตูดมา
ไปไป
ไม่เห็นเลขนะครับ
ไป
ไปเอิร์ธ
ไปลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ไปกินปลาก่อน
โอ้โหผมจับงี้กูคงไม่กินหรอกไอ้เหี้ยไปแล้วกู ข้างหลังข้างหลังทีไหมครับ
โอ้เพิ่ม
เออที่ให้ต้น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 หวานมั่ง
ไหน ได้เว้ยได้
อะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยต่อดิ้นมา
เอาเลยเอาเลย
อุ้ยอะไรเว้ย
โอ้ยดินอวบไอ้เหี้ย
นิ้นอวบ นิ้นอวบ
บวยเบิร์ด
นิ้นนิ้นอวบอะ
นี่ไง
นิ้นอวบ
โอ้โห
นิ้นอวบ
อวบปนินอวบ เอาที่ที่แหก็ดึงสิ
นี่นี่ใหญ่นะนิ้นอวบ นิ้นอวบ
ดูตรงนี้ไง
ตอนเรากูเงียบ
พี่ต้น
โอเคไหม
อืม
โอ้อ้วนว่ะ
อืมตัวสวยอ่ะ
อ้วน
อืม
อืมทำไมตัวนี้อ้วนกว่าที่นู่นวะ
หมอหลิว
อ้วนตึบเลย
ธรรมชาติมั้ง อ้าวคุณก็ตามทางนี้ไอ้เหี้ย
ไม่เอาทางนี้บอกว่าริมริม เล่นริมหน่อยปลามันนอนริม
รู้ว่าเคยเป็นปลา
ไม่เคยเคยหวานมันไง ดึงมากเดี๋ยวตดแตกอีกกู
เงียบ
อืมต้องขี้อะไรใส่ขนาดนั้น
แงะที่ก่อนก็ได้
เนี่ยขี้กัน
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่โดนมั่ว เอ้า อุ้ยตัวใหญ่เว้ยต้น
นี่คุณผู้ชมโอ้โห
อ้วนตับเลยอ่ะ
ไซส์อ้วนไหว
ผมบักเลย
เอาไซส์อ้วนอ่ะ
ผมบักเลย ค่อยมีกำลังใจหน่อยเนาะ
เออตดทีได้ปลาที พี่ต้นเลย
นี่
อ่ะพี่ต้น
ต้นต้องตดบ้างแล้วมั้ง
ขี้อะไรทีนี้พี่ต้นตดเลย ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ไหน
ข้างหน้าเนี่ย
อ่ะ
หันหันหันเลย หนึ่งสองสาม มันลุกมันหนักไงมันลากมาทั้งพวงเลย แบมเลย
แห่ยาวไง โดนหมด
ปลาอะไร
ต่อไปอ่ะมันฟองขนาดนั้น
ปลาอะไร
อะไรวะนกเหรอ
นก
สเต็ปซิลไหมลูก เสียงแหบเชียว
อืม
นั่นไงมันปลาอะไรนะ
อุ้ยอุ้ยอะไรอะไรปลาหมอหมอหมอไทยตัวใหญ่
อะไร
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยเหี้ยตัวใหญ่
ปลาฉลาดด้วยปลา
เฮียตัวลูกเลย
มาก
ตะเพียนด้วย
มึงมาทุกปลาเลยวะตรงเนี้ย
ตามเออ
เนาะ มาทุกปลาเลยเว้ยเฮียแถวนี้
ไปพัน
เอา
ก็เกี่ยวขยงด้วยนะ
เออแกมาก่อนเอาทำมาเอาทำเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาทำเร็ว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 
มีหมอใหญ่มากอะ
หมอใหญ่หมอใหญ่
ไว้ด้วยนะ
อืม ขอเต็มแม็กหน่อยนกล้อเลียนอยู่เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูรู้แล้วกูรู้แล้วกูได้ปลาใหญ่
เฮ้ยหมอ
เอาหมอโอ้
เฮ้ย
ยใหญ่ใหญ่ใหญ่
ใหญ่จริงว่ะ
โอ้ยใหญ่มากใหญ่มาก
อยู่มานาน
อืมตัวใหญ่ เอามา
เออ สองสาม
สวย เฮ้ยอะไร
อะไร
เฮ้ยมีอะไร
เอาไปตรงนี้
อ๋อ ลุ้นเนี่ยลุ้น มาแล้วตัวนึงครับ
อู้ตัวใหญ่
อ้วนอ้วนอ้วน
อุ้ย
อ้วนอ้วนใหญ่
ไปสวย ต้นทุกตัวเลยวะ
อืม
อ้วนเนาะ
ต้องหลิม
ปลาน้ำมันสะ ไม่ได้ไม่ได้ก็ไปนู่นเลยนะ ใจขนาดนี้
ขนาดนี้ยังไม่ได้
มาเต็มแม็กขนาดนี้
ทำเหยียบแหกู
ทำยังไงกู
ว่าอยู่ โอ้ย
โอ้ยยิงอะไรสัก
เออเลย ตัวใหญ่วะหลายตัวหลายมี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 
โอเคมีตัวมีตัว
มีทุกปลาเลย
ทุกปลาเลย
ทำปะแหกูสูญสูญเสีย
สูญเสียเก็บปลาก่อนพี่
สูญเสีย
เฮ้
เก็บปลาก่อนแล้วกัน ไอ้แหยง แหยงเก็บมา
วางมา
เบิร์ดปลาเยอะป่ะ
มัน
มันเยอะ
รวมทุกปลาบอกไม่ถูกอ่ะ
อืม หมดหมดหมด
กระดีบ้างละปลานิลบ้างละ
ดูดิ
เอ๊ะ
เทียนกระดี
โหดูไซส์ดิวันนี้ เบิร์ดบอกว่าเต็มแม็กไม่โดนก็บ้าแล้ว
อืม ไอ้แยงโอ้อ้วนว่ะ
ตัวใหญ่
ยกขยงเอาหมด
เคลียร์ไหมเคลียร์ไหม
ระวังขยง
เอาไง
ข้างป่ากระเฉดข้างป่ากระเฉด
ตุ้งตุ้งดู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  ไปไป
เอาตรงนี้แหละเอาหนึ่ง
เอา
สองสาม ได้ไม่ได้นั่นไงนั่นไง
มาแล้วมา
ไม่เหลือแล้วล่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อุ้ยอุ้ย
เต็มเลยสลิด
ไปมันน่าจะเป็น
สลิดสลิด
ติดเหรอ
สลิดตัวใหญ่ สลิดมีได้ไงวะ
มีเฉยเลยแต่
มันบีบปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ตะเพียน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 
ตะเพียน
ได้ครับ
ได้ ตบมือได้คน แข็งแรง
โอ้โห
อืม
โอ้เยอะว่ะ
โชว์น้องเลย
นี่ ได้ปลา
น่ารักดีว่ะ
อยู่ตรงนี้เหรอ
เออ เหี้ยดึงไม่ทันเมื่อกี้แม่งหลุดเยอะเลยเวิร์ด
นี่ไม่ติดไม้จะทำได้หลายตัวนะ
โอ้โห ไม่ติด
หลายตัวเลยครับ ถ่ายคลิปด้วยก็รู้
รู้ได้ไงวะ
อ่ารู้แล้วแสดงว่าใช่แล้วเด็กเรื่องไอ้สลิด
มีกองเชียร์
กองเชียร์
กองเชียร์บานเลยอ่ะ แหขาดเยอะว่ะ เนี่ยทำเนี่ยอย่างเงี้ย
โอ้เขาเยอะเลย
ผมแม่งเย็บแต่เย็บแต่เพาเช้าเย็บแต่
อืม
โดนไหม
นู่นอะไรนู่นโอ้โห
นั่นไง
มีเป็นฝูงเอ้าปลาตองอีกโอ้โหอะไรวะปลาเลยเว้ย ไอ้เหี้ยรวมอยู่คลองนี้หมดเลยนะ
เออ เฮ้ย
แค่นี้ก็หมาแล้วแม่งจะทุกชนิดเลยมั้งปลานี่
ตอนนี้ก็มา
สลิดก็ยังมีเฉยเลย
ปลาหมอก็มีพี่ต้นพี่ต้นพี่ต้น
เฮ้ย
เพิดอ้าวเยี่ยมนู่นแล้ว
เอาลงนี่เลยฉัน
ลื่น
โอ้โหปลาหมอใหญ่
ย่างนะเบิร์ดนะ
นี่เมย์ชอบเนี่ยปลาหม
ย่าง
ตัวอะไร
โดนมึงสิเฮ้ย
ต้นว่ะหุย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 
โอ้ยใหญ่เว้ยใหญ่เว้ยใหญ่เว้ย
มีว่ะเบิร์ดมีว่ะตรงกลางอ่ะ
ตรงกลาง
คนใหญ่ ไม่โชว์นะ ไม่จับโชว์นะบา
ต้องเอาหัวลงเอาหางลงก็มันก็โดดได้ ต้นมันไหม
โดนไหมโดนโดนโดน
ไหนอะ
นี่ไง
หุยทองเฮียมันมีทุกปลาเลยเว้ย อูน้ำกระจายอะไรวะเนี่ย
โอ้
โอ้
โห
สวย
เห็นไหม ดูนี่
เบิร์ดอีเบิร์ดขอโทษ
เฮ้ยเฮีย ดูต้นต้นไปอะไรเนี่ย ต้นไฟปลายับเลยวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เปิดอันนี้ก่อนเถอะไปเปิดอันนี้ไป
ไม่ไม่ไม่
ไม่ใช่เมื่อกี้สะบัดไม่ไม่ไม่ได้เกี่ยวกับข้องเลย
ไม่ใช่เลย
เออ
กูจับหัวปลายมันไงอีมันเอาหางจะมันดึงออก
รถเปิดเลยนี่
อืม
เอาอ่ะ โชว์หน่อย
โดนนะ โดน
คุมให้ละคุมให้ละ คุมให้ละโหลดฝั่งนู้นไอ้
ใหญ่กว่าเดิมนะเว้ย
อืม
อ่ะ
นี่เนาะ
อ๋อ
นี่กูหางเอาหางจิ้มแล้วแม่ง
โอ้ย
ต้นพี่ต้นหมานมากครับหวานได้กงนก
ไม่กุ้งนุกครับ
ให้ลุง
สวยอยู่ครับน้ำหนักดีเดียว
สวยลุงเนี่ย
ลงมานั่งขัดใหม่
อืม
น้ำชีพ
สวย
ซ่อมใหม่นิดเดียว
แต่งหน่อย
ซ่อมได้อยู่เนี่ยนะ อะไรลุง
สวย
สวยครับ
ซ่อมหน่อยเดียวก็ได้แล้วลงตากแดดแห้งซ่อม
อืม
โอเคครับ
ครับ ตัวใหญ่ด้วย ดูตรงกลางพี่ต้นหวานกลาง
แม่งนอนหลุมกลาง
อ่ะเดี๋ยวรอตรงนี้ไปหวานเดี๋ยวไลฟ์สดเลย
ใหญ่นะฮะ
โอ้ ไลฟ์สวยๆเนาะตรงนี้
ดูดิ
เป็นไลฟ์สวย
อ้วนทั้งนั้น
ต้นเป็นไงต้น เงียบกริบ เงียบกริบเลย เดี๋ยวต้นหมานตอนตอนไลฟ์สดอ่ะ
รถขวา
อ่ะ
อ๋อ
เนี่ย เราฟรีมาตัวเดียวไอ้ตัวเล็กเลยแต่พอไหน เรารีมาเต่าแล้ว
เดี๋ยวน้ำใส่
เต่ามาโชว์หน่อย
โอ้
เต่า
ว้าย
เลขอะไรเลขอะไร
เต่าครับ
เต่าสองตัวแล้วนะ
เต่าสองตัวได้
สองตัวละ
ดูดูดูใต้ตูดได้เลขอะไร
อย่าไปดมตุ่นมันนะ
ลืมสัมผัส
เฮ้ยโห
สัตว์เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ดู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 กระดองก่อน
ทำจะกินเหรอ
ไม่ดูกระดองก่อน
ดูกันเหรอ
ดูกระดองเต่า
อืม รอเต่า
อันนี้
เลขอะไร
อ้าวไม่คือมันร้อง เลขอะไรอ่ะ
เอาละคุยกัน
เราก็จะปล่อยเต่าครับวันนี้ได้เต่ากี่ตัวแล้วนะ
สองละ
สองตัวนะครับแปดแปดแล้วนะครับผมเต่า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 สองตัวนี้ก็แปดแปดแล้วจับเต่า ไปแล้วครับไปแล้ว
ก็สรุปผลงานวันนี้นะครับกับคลองตะชมนะครับหลังร้าน Fish Jung ครับผมโอเคครับผมเป็นไงบ้าง
สวัสดีครับสรุปผลงานวันนี้ครับใช้แปดศอกตาสองเซนนะครับผม
ออกต้นหกศอกห้าเซนครับ
ผลงานเราเป็นไงครับโอ้ยครับผม
นี่ มาดูปลาสลิดนี่โหไม่รู้ว่าคลองนี้ไม่มีสลิดด้วยนะสลิด
ไซส์ใหญ่
ใหญ่
ปลาหมอไปต้นดูปลาหมอหน่อย
หมอใหญ่
ปลาหมอนะครับ
ปลาหมอ
นี่ดูปลาสลิดกับปลาหมอครับนี่โอ้โ
หมอใหญ่ หมอใหญ่ใหญ่
ปนิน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 ใหญ่ไหมปนินปนินใหญ่ไหม
ห
นี่ก็นี่เหรอ กระดิ่งก็ใหญ่ใช้ได้
นี่
อือหือสวยงามครับท่านผู้ชม
ไป
ก็เดี๋ยว
ปลาดีกว่า
พวกเราก็ขอลาท่านผู้ชมก่อนนะ
อ่า
พอดีว่าตอนนี้ฝนจะตกนะครับ <laughs> ครึมๆมาเลยครับผมเดี๋ยวไปก่อนนะครับสำหรับใครที่สนใจแห Fish Jung นะครับก็มีลิงก์ Lazada แล้วก็ Shopee นะครับสามารถสั่งซื้อได้เลยนะใครไม่สะดวกสั่งเองก็มีอ่าช่องทางให้ให้โทรสั่งนะครับโทรสั่งติดต่อแอดมินได้เลยนะครับ
เพิ่มเอง เบิร์ดมา
ผมก็รอขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
เอาอย่าเพิ่งมาเทใส่ปัลาเอามา
บสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่ะ
โอ้โห ก็ไม่น้อยนะ ก็ไม่น้อยนะ
จับคือแดก